สวัสดีค่ะ ชื่อชุติมานะคะ เป็นเภสัชกรร้าน Medic Ladies นะคะ ตรงลาดพร้าวค่ะ ได้มาร่วมโครงการนะคะของ Arincare นะคะ ก็ได้รับรู้เกี่ยวกับข่าวสารนะคะ แล้วก็ในเรื่องของอ่าข้อมูลที่อัปเดตนะคะ เกี่ยวกับโครงการต่างๆนะคะ แล้วก็ได้ มีพี่อะค่ะ คอยดูแลทีมงานดีมากเลยค่ะ ก็รู้สึกประทับใจนะคะกับงานสัมมนาครั้งนี้นะคะ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการแล้วเนาะ เพราะว่าเริ่มจะเปิดร้านเป็นของตัวเองด้วยอะค่ะ ก็ ค่อนข้างจะยุ่งนะคะ แล้วก็ข่าวสารก็จะไม่ค่อยได้ตาม ค่ะแต่ว่าพอมางานครั้งนี้นะคะ ได้รายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับโครงการต่างๆ เยอะมากนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นโครงการ รับยานะคะสิทธิอาการนะคะโครงการโมเดลรับทั่วถึงยาฟรีนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับในการสิทธิการเปิดประกันได้ด้วย ซึ่งอันนี้ไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะ
สัมมนาเอ่อของ Arincare ครั้งนี้นะครับ ก็ เอ่อมี เอ่อความรู้แล้วก็อุปกรณ์ต่าง สิ่งที่ช่วยแนะนำการขายแล้วก็เป็นความรู้ใหม่ๆ นะครับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ช่วยให้เภสัชกรร้านยาทำงานได้ ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น นะครับ ส่วนเรื่องความประทับใจก็คือเอ่อสถานที่จัดงานต่างๆ ก็ดูมีมาตรฐานดูแบบ เอ่อเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ก็ เอ่อ support ดีนะครับ
ค่ะ เป็นเภสัชกร เอ่อ การมางานครั้งนี้เนี่ยประทับใจในเรื่องของการต้อนรับของน้องๆนะคะ คือดูแล ด้วยความเอื้ออาทรว่าจะทานอะไรไหม เอ่อ ทานหรือยังอะไรประมาณนี้ อันนี้น่ารักมาก ประทับใจนะคะ แล้วก็วิทยากรที่มาบรรยายก็บรรยายได้ตรง แล้วเปิดโอกาสให้ถามคำถาม ตอบคำถามได้ ได้ ได้ถูกใจนะคะ คือถูกใจแล้วก็น่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะนะคะ อย่างเช่นยาคุมถ้าเกิดมีประเภทสองมาถามหาเราจะต้องคุยยังไง หรือเราจะต้องให้ ให้ ให้ ให้ความจริงยังไง ก็ประทับใจค่ะ
การมาสัมมนาในครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้ทางร้านยาเราได้ความรู้นะคะ มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เรานอกจากได้ความรู้แล้วเนี่ย เรายังได้เพื่อนใหม่นะคะ ได้มิตรภาพจากน้องๆจากร้านยา ท่านอื่นนะคะ แล้วนอกจากนี้เรายังได้ทานอาหารอร่อยๆที่ทาง น้องๆเตรียมไว้ให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ